ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะเดินทางไปซัปโปโร
ญี่ปุ่น
ที
สามปีที่รอคอย
่ ที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เราจองตั๋วมาตั้งแต่ สามปีที่แล้ว เราติดโควิดมาไม่ได้ ไปไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องรอตอนนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีเสื้อเตรียมไว้สำหรับตอนลงนะคะ เธอ มีใครไม่พร้อมนะ
มีคนไม่พร้อมหนึ่งคนครับ ต้องมาซื้อรองเท้าครับ เขาบอกคนเราปัญหาที่แก้ง่ายที่สุดคือปัญหาที่ใช้แอร์ด้วยเงิน
<laughs> รองเท้าเจ็บเท้านะคะ ต้องมาซื้อใหม่ ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยสิ เห็นไหมไม่พร้อมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเดินเล่นนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นเครื่องตอนนี้ เวลาสามทุ่มนะคะ ใช่ไหม ทุ่มใช่ไหม สี่ทุ่มแล้วเหรอ โอ้ ตอนนี้สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้ว เราขึ้นเครื่อง อ่า เราบินเที่ยงคืนนะคะ เขาจะให้ขึ้นเครื่องน่าจะประมาณ อ่าห้าทุ่มกว่าๆแล้วเราก็บินเที่ยงคืน ไปถึงนู่นก็เช้านะคะ บินหกชั่วโมง ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นนะคะ ขึ้นเครื่องแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ซัปโปโรญี่ปุ่นแล้วนะคะ เรา ลงเครื่องมาปุ๊บ ผ่านตมมาปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าห้องน้ำ ใส่ฮีทงฮีทแท็กแต่งตัวแต่งหน้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินอยู่กำลังไปที่
บ้านโดเรมอน
บ้านโดเรมอน อยู่โดเรมอนแล้ว นี่ น่าจะต้องซื้อตั๋วปะ ไม่รู้ นี่ เดินมาจากสนามบินใกล้ๆนะคะ อยู่อยู่ติดอยู่ติดสนามบิน
มันไปที่สนามบินแล้ว
หนูว่าอันนี้แหละคือโซนโดเรมอนแล้ว
เวียดนามเกาหลีไทยในไทยภาษาไทยเลยก็
ตอนนี้บ้านโดเรมอนยังไม่เปิดนะคะ เขาเปิด สิบเอ็ดโมง ซึ่งตอนนี้ สิบโมงครึ่งเรามาถึงเร็วก่อนเวลานะคะ เราไม่ได้เช็คมาด้วยว่าเขาเปิดกี่โมง ฉะนั้นเราก็เลยเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้ บ้านโดเรมอนเขาจะมีมุมต่างๆนะคะ ให้ถ่ายรูป อย่างเช่นมุมถ่ายรูป อ่า มุมขี่ time machine กับโดเรมอน มุม มุมที่นั่งเล่นของโนบิตะกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีพวกมุมอย่างนี้ให้ทาให้เราถ่ายรูป แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดขายตั๋ว แล้วก็ยังไม่เปิดให้เข้า เพราะว่าเขาเปิด สิบเอ็ดโมง ถ้าเราจะเข้าได้ก็ต้องรอ สิบเอ็ดโมง แต่แต่คิดว่าไม่น่าจะได้อยู่รอนะคะ ก็เลยมาซื้อของฝากแล้วก็ของน่ารักน่ารักนะคะ ทุกอย่างจะเป็นของเกี่ยวกับโดเรมอน แล้วก็ อ่า เพื่อนๆตัวละครที่อยู่ในโดเรมอนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันว่าเราจะไปอะไรต่อนะคะ เราอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟนะคะ รถไฟฟ้ากำลังจะซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะคะ นี่ ก็จะเดิน เมื่อกี้เราลงเครื่องที่ที่ไหนนะ
เรียกนิวชิโตเซ
เมื่อกี้เราลงเครื่องที่นิวจีโตเซ
อือฮึ
แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไปต่อที่เมืองซัปโปโร
ซัปโปโร แล้วเราก็มีสองทางเลือกระหว่างเราเดินในเมืองหรือว่าเราจะนั่งรถไฟไปลงใกล้ๆโรงแรมแต่เราก็จะเลือกเดิน เพื่อให้ทุกคนทรมานและประหยัดตังค์
ทุกคนทรมานไหม
เบาๆโลครึ่ง แค่เดินจากสถานีไปโรงแรมนะยังไม่ได้แบบเดินไปกินข้าว
เหนื่อยแล้วอะ
<laughs>
และตอนนี้เราออกมาจากสถานีรถไฟแล้วนะคะ กำลังเดินไปเอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรม เดินอีกประมาณโลหนึ่งนะคะ อยู่ข้างนอกแล้ว
โดนอะไรนะ
ต้องพาคนไม่เตรียมพร้อมไปซื้อรองเท้า พอใส่รองเท้าไม่ได้เจ็บเท้า นี่หิมะเต็ม
อุ้ยเจอหนุ่มอ่ะเจอโอป้า
ถือกระเป๋า เดี๋ยวจะเหนื่อยแล้วถือโทรศัพท์ไม่น่าจะได้
ดูภาษีแล้ว
หิมะก้อนแรกของเรา
เอา เอาตัวไปอิงกันดีมั้ย
นู่นหิมะก้อนแรกของเรา เรายังไม่ได้หยิบหิมะเลย ยังไม่ได้จับหิมะเลย
มันก็ไม่หนาวมากนะนี่
นี่
ยังถ้าเกิดอยู่ในแดด
ไม่หนาวไม่หนาว
ฮะ
อยู่ในแดดไหม
ติดตามชีวิต ไข่มุกและไมเฟน
この改正案最大限活用するというところに向かって、事業環境整備をするというふうに。これはやはり、あの、もしそういう転換であるとすれば、その責任が必要。国会でしっかりこの改正案について
อ่ะ นี่สวยมาก
議論していただきたい。
ทุกคน อากาศดีมาก ตอนกลางวันอ่ะ ไหนเราลองบ้างดิ
เราอย่าเหมือนน้ำแข็งใสดิ
อุ้ยมันบุบลงไปอ่ะ ประทับรอยเท้าไว้ที่นี่แล้ว อากาศกำลังดีนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันอ่ะมันมีแดด แดดมันออก องศามันอยู่ประมาณห้าถึง ห้าถึงเจ็ด เอ้ยใช่ป่าวะ ห้าถึงเจ็ดองศา เออ ประมาณนั้น ตอนเราลงเครื่องอะ ห้าองศา พอแดดมันออก มันก็จะเลยไม่ได้เย็นแบบจนทนไม่ไหว ก็เลยจะกำลังดีทนได้ แต่ทนได้นี่หมายถึงต้องใส่ เราไปยกกระเป๋าเลย ใกล้ถึงยัง
ยัง เราเพิ่งออกจากสถานีมานิดที่เองนึงนะ
กี่นาทีนาทีถึง สิบห้านาทีถึง แต่โคตรเหนื่อยเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หอนาฬิกานะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปข้างหน้าตรงนี้นะคะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีคนละ
อันนี้ไม่มีคน
เดี๋ยวเราถ่ายรูปไปแล้ว
แต่ว่าคนก็คนก็เดินเข้าเดินออกกันอยู่
เดี๋ยวเราแปะรูปไว้ให้ เดินบนทางน้ำแข็งนะคะ เดินบนทางหิมะตรงไปยาวไปไปหาอูด้งกินกัน เอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรมมาแล้วนะคะ คน ขยายหน่อย
เนี่ยเจอแล้วขยะหนึ่งชิ้นสองชิ้น
โอ้ยเดินเหนื่อยมากเลยอ่ะ เดินต้องเกือบสองกิโล เราเดินบนหิมะมันลากกระเป๋ายากอะมันกะ จะลื่นด้วย กางเกงก็หลวม น้ำมูกก็จะไหลทุกคน นี่ไง อีตรงเนี้ยของเธอใช่ไหม โดมอ่ะ ถนนคนเดินของพี่อ้ำเขานำเสนอใช่ไหมถนนคนเดินนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเดินเดินเข้าไปอ่ะมันจะมีร้านหนึ่งเป็นร้านวัวดำมันมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะที่ขายวัวดำ
วัวดำ
ปกติเรากิน
พิเศษยังไง
ปกติเรากินแต่คุโรบุตะ
อ๋อ ปกติมีแต่หมูดำอันนี้วัวดำมีที่นี่ที่เดียว
ใช่ ใช
แต่เราไม่ได้ไปกินเพราะว่า
่ เพราะว่าทุกคนไม่มีใครกินวัว เราก็
สามคนไม่ทานเนื้อแต่พี่อ้ำกินคนเดียว
เราก็ต้องเศร้าใจต่อไป
พี่อ้ำไปนั่งกินคนเดียวแต่พวกหนูไปกินร้านอื่น
<laughs> อันนี้
กินร้านไหนดีนะร้านไหนดีนะ อุ้ยทำไมมันกระพริบแบบนี้
น่าแต่งชุด
ร้านนี้น่ารักมาก อ๋อทำไมฝั่งนี้ไฟมันกระพริบเนี่ยแสงมันเข้า ร้าน L ร้าน L โอ้ยอันนี้ก็น่ารัก ของญี่ปุ่นมันมีแต่ของแบบน่ารักน่ารัก มีแต่ร้านแบบแต่งแบบน่ารักน่ารักอะตะมุตะมีอะดูดิ ไฟมันไอ้นี่หน่อยนะทุกคน มันเป็นอะไรไม่รู้ กินข้าวที่ร้านนี้นะคะ กินอูด้งนะคะ ไหน อ๋อ มันมีร้านฝั่งนู้นด้วยอูด้งที่อ้ำแนะนำ
ไหน
เธออยากให้ไปนู่นใช่ไหม
ไม่ให้เลือกให้เลือกเอออันนี้
อ่ะเฮียอาเลือกอันนี้
อ่ะไป
ได้ ไปเข้าไปกิน
ทุกทุกคนเปิด Google Translate
อ๋อต้องกด
English นี่ไง
กดสั่งอาหาร
โคเล spicy beef อันนี้หมูเนื้อซุปอันนี้ราเมงกิมจิ
มีหมู
เออทำไม
มีแค่นี้เหรอเมนู
เซลแตกต่างไหมหรอ ให้ดูดิ เรกูเลอร์แบงมิโซะแบงมิโซะมีประมาณแค่นี้เอง
โอ้ยไม่มีน้อยจัง